อ่ะนักเรียนครับใน อี พี นี้นะครับเอ่อเราจะพูดถึงเรื่องของความชันของเส้นโค้งและสมการของเส้นสัมผัสโค้งณจุดที่กำหนดให้ เอ่อเมื่อตอนมมมสี่นะครับในเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นะซึ่งครูย้ำเป็นประจำว่า นักเรียนจะต้องจำได้นะครับอ่าทีนี้ก็ตรวจให้นิดหนึ่งมันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งลูก เรื่องของเอ่อสมการการหาสมการเส้นตรง ที่ผ่านจุด เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง และมีความและเส้นตรงเส้นนี้มีความชันเท่ากับ m สูตรในการหาคือ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m m คือความชันนะครับคูณกับ x ลบ x หนึ่ง แต่ลักษณะสมมติว่าครูต้องการจะหาสมการเส้นตรงเส้นสีแดงเนี่ยและเส้นตรงเส้นนี้มันผ่านจุด x หนึ่ง y หนึ่ง ในจุดผ่านนะครับและเส้นตรงเส้นนี้มีความชันเท่ากับ m นะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเพราะฉะนั้นวิธีการหาสมการของเขาก็คือ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x หนึ่ง ตามนี้นะครับอันนี้นักเรียนคงจะผ่านมาแล้วนะครับอ่ะทีนี้ดู มาดูเรื่องของเรานะครับ สูตรนี้จะจดไว้ได้เลยนะครับบันทึกไว้อ่ะ เส้นสัมผัสโค้งที่จุด x y x y ที่ว่านี้คือจุด x หนึ่ง y หนึ่งนั่นแหละนะ ที่ผ่านจุด x y กูขอเขียนเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง ก็แล้วกัน ใดๆ เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุด x หนึ่ง แล้วก็ y หนึ่ง เนี่ย และมีความชันเท่ากับความชันของเส้นโค้งณจุด x หนึ่ง y หนึ่ง เติมนะครับจะมีสมการคือก็สมการเดิมเมื่อกี้เนี่ยที่ครูทวนให้นะครับนะเป็น y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่ง เมื่อ m เป็นความชันของเส้นเส้นตรงหรือเป็นความชันของเส้นโค้งณจุดที่ผ่าน นะครับในเรื่องนี้เรื่องของเส้นโค้งแต่เส้นที่จะมาสัมผัสมันจะเป็นเส้นตรงอ่ะมาดูตัวอย่างกันเลยครับ อ่ะตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ถ้า y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ x เป็นสมการของเส้นโค้งนะอันนี้คือตัวสมการเส้นโค้งนะครับถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นพาราโบลาลูกเพราะเป็นสมการกำลังสองนะ จงหา จงหาสมการของเส้นสัมผัสโค้งณจุดสองสอง นะ ให้หาสมการของเส้นโค้งณจุดสองสอง รู้แล้วผ่านจุดสองสองแน่ๆ ก็แสดงว่าจุดสองสองเนี่ยจะต้องเป็นจุดสัมผัสนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องหาคือเราเรารู้แล้วเส้นไอ้เส้นสัมผัสโค้งเส้นนี้ มันจะผ่านจุดสองสอง แต่ทีนี้สิ่งที่เราขาดก็คือแสดงว่าเรารู้จุดผ่านคือ จุดสองสองก็คือจุด x หนึ่ง y หนึ่ง นะตรงจุดสองสองเนี่ยคือจุด x หนึ่ง y หนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะขาดก็คือ ขาดความชันนะครับขาดความชันเพราะขาดตัว m นะเพราะนั้นมาดูวิธีทำนะครับ อ่าเนื่องจากอ่าวิธีทำจาก ขึ้นสูงๆนิดหนึ่ง จาก y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ x นี่คือสมการของเส้นโค้งนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาความชันของเส้นโค้งณจุดสองสองซึ่งแบบฝึกหัดเราก็ลองหัดทำไปแล้วแล้วครูก็มีเฉลยแบบฝึกหัดไปบ้างแล้วนะครับ ประมาณหลายๆข้อเหมือนกันนะที่ผ่านมานะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นดูนะครับอ้าว ความชันของเส้นโค้งณจุดใดๆก็คือ dy by dx นะความชันของเส้นโค้งเอาณจุดใดๆก่อนยังไม่ต้องกำหนดว่าเป็นจุดสองสองนะครับจุดใดๆก่อนทั่วเส้นนะครับก็คือ dy by dx เพราะฉะนั้น dy by dx ของฟังก์ชันตัวนี้นะก็ diff เลยครับนักเรียนก็ diff เลย diff x ยกกำลังสองลบ x ก็ได้เป็น สอง x ลบหนึ่ง ตัวเนี้ยอันนี้คือสมการความชัน ตัวนี้นะครับอันนี้คือความชัน ความชัน ของเส้นโค้ง นะ จุดอย่างนี้เป็นยังเป็นจุดอะไรอยู่จุดใดๆอยู่ นะแต่เขาต้องการตรงจุดไหนลูกตรงจุดอะไรลูกสองสองนะก็แทนค่า x เป็นอะไรลูกแทนค่า x เป็นอะไรลูกแทนค่าตัว x อ่ะ x ตัวเนี้ยก็ผ่านจุดสองสองก็ x ก็คือสองก็ก็แทนค่า x เป็นสอง สองคูณสองได้ สี่ลบหนึ่งเหลือสามเพราะฉะนั้นความชันของเส้นโค้งตรงนี้ก็คือมีความชันนะตรงนี้ m นะครับได้แล้ว ตัวนี้คือ m นะได้ m เป็นสามนะครับเพราะฉะนั้น ตามสูตรเลยสมการของเส้นตรงที่ผ่านจุด x y และมีความชันเท่ากับ m ก็คือ y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m คูณกับ x ลบ x หนึ่งแทนค่าเลยครับ เนื่องจากเส้นสัมผัสโค้งที่จุดสองสองเป็นเส้นตรงที่ผ่านเป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดอะไรลูก ผ่านจุดสองสอง นะเป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดสองสองและมีความชันเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นสมการของเส้นสัมผัสโค้งก็คือ y ลบสองนะครับ y สองก็คือสองนะครับเนี่ยอันนี้ x หนึ่ง y หนึ่งเนี่ยจุดสองสอง x หนึ่ง y หนึ่งเพราะฉะนั้น y ก็แทนค่าสูตรเลย y ลบ y หนึ่งก็เป็น y ลบสองเท่ากับความชันคือ m คือสามคูณกับ x ลบด้วย x สอง x สองก็ยังคืออายุ x สองเนี่ยเอ้ย x ลบ x ลบ x หนึ่งซึ่ง x หนึ่งก็คือสองก็เป็น x ลบสองเป็นตรงนี้นะตรงนี้อย่าเพิ่งมองนะครับตรงนี้ปล่อยไปก่อนอันนี้บทพิสูจน์ทีหลังนะครับอ่า ก็จะได้ตามนี้เลยลูก นะก็จะได้ตามนี้นะก็จากการคูณให้เรียบร้อยตรงสีแดงอย่าเพิ่งดูนะครับตรงสีแดงนี่อย่าเพิ่งดู นะครับดูเฉพาะสีน้ำเงินนี่ก่อนดูคำตอบของเขาก่อน ก็เป็น y ลบสองเท่ากับสามคูณ x ได้ สาม x สามคูณสองเป็นหก อ่า เวลาเขียนสมการเส้นตรงเนี่ยสมการเส้นตรงในการเขียนเนี่ยเขาก็จะเขียนให้ให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์นะครับอ่าเราก็เลยย้ายย้าย y ลบสองนะข้ามฟากมาฝั่งนี้นะครับนะก็เป็น y จากบวกก็มาเป็นลบสองจากลบก็มาเป็นบวกบวกสองเจอกับลบหกก็เลยเหลือลบสี่ก็เป็นฝั่งนี้ย้ายมาฝั่งนี้หมดเลยเพราะเพราะว่าเพราะว่าเราจะเอา x ขึ้นก่อนนะครับ x เป็นบวกก็เลยไว้ฝั่งนี้ ก็เป็น ศูนย์เท่ากับ สาม x ลบ y ลบสี่เพราะฉะนั้นเวลาตอบนะครับอันนี้คือคำตอบตรงนี้นะครับเวลาตอบเราก็ สลับข้างกันสลับการตอบก็คือ สาม x ลบ y ลบสี่เท่ากับศูนย์อันนี้คือคำตอบนะครับ นะ คือคำตอบของเราของข้อนี้ สาม x ลบ y ลบสี่เนี่ยคือสมการของเส้นสัมผัสโค้งของของข้อนี้นะครับของของโจทย์ข้อนี้นะ ของข้อนี้ เอาทีนี้ตรงนี้พิสูจน์เดี๋ยวครูจะพิสูจน์โดยใช้โปรแกรมให้ดูว่า ไอไอไอ ไอสมการเส้นโค้งตรงนี้มันใช่ไหมที่มันไปสัมผัสมันมันไปเป็นเส้นสัมผัสโค้งตรงจุดสองสอง ถ้าเอาเอาถ้าเอา กราฟนี้ไปเขียนในในคอมพิวเตอร์ ทีนี้ในในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในโปรแกรม จี เอส พี ครูเนี่ยเวลาจะเขียนกราฟเนี่ย เขียนกราฟนะเราต้องตั้งเราจะต้องตั้งเป็น เอ่อเขียนสมการ ต้องเขียนเป็นสมการ y ให้อยู่ในรูปตัวแปรหรือ x เพราะฉะนั้นตัวตัวแดงที่ครูยังไม่ให้มองเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราจะนำไปเขียนใน จี เอส พี อ่ะก็ต้องเขียนสมการ y ในรูปตัวแปร x เพราะฉะนั้นจะได้ว่า y ฝั่งนี้มี y แล้วย้ายสองมาฝั่งนี้ สองจากลบมาเป็นบวก ก็เลยกลายเป็น y เท่ากับ สาม x ลบสี่ เดี๋ยวเราจะนำตรงนี้นะครับ ไปเขียนใน จี เอส พี ดูจำไว้นะครับจุดผ่านจุดที่ต้องผ่านก็คือจุดสองสอง อ่ะไปดู จี เอส พี กัน อ่ะ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้เป็นเอ่อเป็นเป็นกราฟที่ครูเขียนเป็นภาพรวมไว้ตัวฟังก์ชันเป็นตัวนี้ซึ่งยังไม่ใช่อ่ะก็แก้ให้แสดงผลเป็นตัวใหญ่ๆนิดนึง อ่ะตรงนี้ก็เน้นตรงนี้นะครับ อ่ะฟังก์ชันของเราอะไรนะโจทย์ของเราลูกโจทย์ของเราคือ แก้แก้ไขตรงนี้นะครับโจทย์ของเราคือ x ยกลง x ยกกำลังสองนะครับ x ยกกำลังสองแล้วลบด้วย x ตัวนี้เลย จำได้นะครับจำได้นะโจทย์เมื่อกี้นะ นี่ตัวนี้ นะคือคือฟังก์ชันตัวนี้ อ่ะ นะคือฟังก์ชันตัวนี้นะครับก็จะได้กราฟมาเป็นพาราโบลาตรงนี้นักเรียนโปรดสังเกตตรงนี้จุดนี้นะครับไอ้เส้นนี้คือเส้นสัมผัสเส้นตรงเส้นนี้คือเส้นสัมผัสแล้วก็ความชันอยู่ตรงนี้นะครับความชันของเส้นแล้วก็ความชันของ f prime x อยู่ที่นี่นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูซิตรงจุดสองสอง นะมันผ่านไหมผ่านจุดสองสองไหมผ่านครับผ่านตรงนี้นักเรียนโปรดสังเกตนะคู่อันดับจุด A จุด A คูณเนี่ยจุดสองสองอาจจะมาให้ตรงนิดนึงนะครับนะขยับยากนิดนึง ครูพยายามขยับนะครับ อุ้ยเลยไปแล้ว เอาใหม่ใหม่ จะช้าก็ตรงนี้ลูก อ่ะประมาณตรงนี้ก็แล้วกันลูกเห็นไหมว่าความชันจะมีมีค่าประมาณสามถ้าตรงนี้เป็น สองจุดศูนย์ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสาม นะลองพยายามนิดนึง นักเรียนจะเห็นแวบๆนะครับว่ามันมีผ่าน อ่ะเนี่ยใกล้เคียงอ่ะจุดผ่านก็คือจุดสองสองตรงนี้อ่ะเดี๋ยว จำได้ไหมสมการ สมการที่เขียนนะครับก็คือตรงที่ตรงแดงๆตรงนี้ ถ้านักเรียนจำได้ ใน นี่สมการเราเนี่ยตรงนี้นะครับสมการของเราตรงนี้นะครับ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบลบสี่ ใช่ไหม y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสี่ อ่า ครูก็เตรียมเขียนไปแล้วแหละ y หรือ gx เนี่ยเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสี่ครูเขียนไปแล้วครูเขียนกราฟใหม่อ่ะครูครูลบออกก่อนก็ได้ นะเขียนฟังก์ชันใหม่ดูซิไอ้เส้นตรงฟังก์ชันไอ้ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสี่เนี่ยมันจะเป็นเส้นไหน ดูให้ดีนะครับนะไอ้ สาม เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ ลบสี่นะเป็นเส้นไหนดูให้ดี ครูเขียนกราฟนะครับเขียนกราฟปั๊บเข้าไป วาดกราฟเลย สาม เอ็กซ์ ลบสี่ ปั๊บคนนี้นักเรียนดูสังเกตดูทับไหมครับ ทับเส้นนี้ไหมทับ มันทับเลยนะครับ อ่าครูเขียนว่ามันคือเส้นนี้ครับไอ้ สาม เอ็กซ์ ลบสี่คือสีเขียวนี่ เส้นนี้ไม่ไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้กึกเลยขยับไม่ได้นะครับขยับไม่ได้ นะไม่สามารถขยับได้แต่นี่คือตัวไอ้ไอ้ไอ้ แล้วก็ความชันมาเทียบถ้าเราเริ่มเป็นจุดสองสอง นะเส้นเส้นก็จะทับกันพอดีก็สรุปว่าสมการนี้คือสมการของเส้นสัมผัสโค้งโอเคไหมครับ แล้วก็พิสูจน์ให้ดูแล้วว่ามันมันใช่เลยเห็นไหมนักเรียนเห็นเส้นสีเขียวไหมเส้นนี้เส้นนี้นะ เส้นนี้นะครับนะเส้นนี้ขยับไม่ได้เพราะว่ามันถูกล็อกไปแล้วด้วยด้วยฟังก์ชันของมัน นะแต่แต่นี่คือการพิสูจน์ให้นักเรียนเห็นนี่นี่คือข้อตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปนะ เพราะฉะนั้นนี่คือเส้นสัมผัสโค้งสัมผัสจริงๆลูกนะตัวนี้ครูขยายไม่ได้นะไม่สามารถขยายให้นักเรียนได้เลยเดี๋ยวเซฟตรงนี้ไว้ก่อน อ่า ขยายได้ไหม ขยายแล้วมันเพี้ยนทันทีลูก นะ ต้องขยายที่กล้องแต่กล้องครูขยายไม่ได้แล้วนะโอเคนะครับนี่คือตัวอย่างที่หนึ่ง เดี๋ยวไปต่อตัวอย่างที่สองนะครับ